สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ <sighs> เดี๋ยวก่อนเหนื่อย ฝนตกเนาะเราก็เลยจะออกมาหาเห็ดป่ายูคาป่าเดิมป่าเก่าของปีที่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวดูดิรอบนี้จะออกหรือยังเนาะการหาเห็ดเราก็จะเคลียร์ไปเรื่อย เพราะว่า เห็ดยูคาน่ะ ใบเขาจะปกมองไม่ค่อยออกนะทุกคนนะ ต้องเน้นนิดหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเลาะเลาะเลาะไปดูดิวันนี้จะหมานหรือจะ อะไร <laughs> จะหมานไหมหาเห็ดนี่ ยังไม่ค่อยออกอะทุกคน เพราะว่าฝนเพิ่งจะ ตกมาดินชุ่มฉ่ำมาเมื่อวานนี่ตกแรงเนาะก่อนหน้านั้นก็ตกพอลินๆตอนนี้เขาก็เลยไม่ชื้นพอแต่จะทำให้เห็ดขึ้น แต่เราก็มาดูเรื่อยๆแหละ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็แล้วแต่ เนาะวันไหนโชคดีก็เห็ดขึ้นก็ได้ พอหมอแกงไปแกงใส่หน่อไม้ทุกคน แกงใส่แต่พอเห็ดไม่พอหรอกเพราะว่า เขายังไม่ค่อยออกเนาะ เราก็จะเคลียร์ไปอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันมองยาก มันมองดูยากมันคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆใบยูคาบางทีสีเดียวกันเลยนะสีเดียวกันก็แบบนี้เป็นสีแดงๆอย่างนี้เวลาเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินเรื่อยๆไปเนาะเคลียร์ไปเรื่อยเปื่อยไปแหละ การหาเห็ดอย่างนี้แหละเพราะว่ามันไม่ใช่นาที่เขาจะออก เหมือนที่อื่นนะที่อื่นเขาจะออกหลายๆเดินเดินไปก็เห็นไหมของเรานี่ต้องเคลียร์ บ้านป้ายานี่ต้องเคลียร์ยังไงเด้ <laughs> ถึงจะเห็นดอกเห็ดแล้วก็ดอกเขานี่ก็ท่อนี่ <laughs> ไปเดินหากันเพื่อจะหมานเนาะ เอ๊ะมุดเข้าป่าเขาลกไปเรื่อยเปื่อยไป อยากกินเนาะ ของหายากแถวบ้านป้ายาน่ะของหายากอันเฮ็ดอยู่ควาอยู่เคอเขานี่ แต่แถวอื่นน่ะเห็นแต่เขา ถ่ายลงอู้เห็ดปวก เห็ดคอไข่อย่างนั้นนะเห็ดละโงกอย่างนั้นนะโอ้ยอยากได้เนาะบ้านเฮาคือบ่มีก็ยังว่า มีก็กว่าจะได้แต่ละ ดอกอันนี้ก็มีรอยคนเขี่ยอยู่เด้ ไปทางไหนดีอะมาตรงนี้มา เดี๋ยวจะพา หาเห็ดโอ้ หมดกัดนี่ไง หมดแดง มามาเดินมาเดินมา หมดแดงหมดแดงหนีออกจากที่มันบนหมดแดง จะหมานหรือจะอะไร เคลียร์ปัญหาทองคำนี่เนาะ ที่อื่นนี่เขาเดิน นั่นปุ๊บได้ปั๊บ ทางบ้านเรานี่ไม่ค่อยมีเห็ดโอ้ยังไม่ถึงหนาเขาก็บ่จัก ยังไม่หอดยามเขาออกบ้า เห็นฝนชุกๆเมื่อวานนี่ดอกฝนแรงก็เลยลองมาดู ลูกใครเขาเหรอ เสียงรถวิ่งผ่านถนนก็ว่าเสียงรถใคร
รถเจ้าของเขาหั้นแหล้ว
ฮะ รถเจ้าของสาเหตุบอก
รถเจ้าของรถเขาหั้นแหล้ว
เออรถเจ้าของรถวะนะ ว่าแต่รถเจ้าของป่าเฮ็ดโอ้รถเจ้าของป่ายูคาก็วิ่งขึ้นแล้ว ตัวใครตัวมันตัวมันตัวใครนะ อ่ะเขี่ยไปเรื่อยๆนี่แหละทุกคนจักจะ ได้พ่อหมอแกงบ่โบ นาออกแกนกได้ปีที่แล้วก็ออกตรงนี้แหละเก็บได้ตรงนี้แหละหลายอยู่เด้ ทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาจะให้ดูว่าเขาอยู่แบบไหน เนาะ เดิน เขาพอเดินเหยียบเด้ นี่เขาจะอยู่แบบนี้ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้ เราก็ใช้ไม้เขี่ยไปพอเวลาเขี่ยก็จะฟืบออกมาอีกก็จะเห็น ความนี่สวยงามอันนี้กี่ดอก3 ดอกเด้นี่ทุกคนอันนี้คือ เห็ดขมยูคานะจ๊ะ เนี่ยเวลาเมื่อกี้เกือบเดินเตะนี่เขาจะอยู่แบบนี้ นี่พอเวลา คนตาไม่ดีก็เดินกระเตะเลย เขาก็จะนูนๆหน่อยเนาะ ได้แล้ว3 ดอกดอกสวยงามเดี๋ยวดูก่อนเด้อ เขา3 ดอกหรือดอกเดียว อุ้ย3 ดอกทุกคนนี่3 ดอก กำลังสิเถาเลย <laughs> คนเถาเจอเห็ดเถาปะโอ้ยอุ้ย อันนี้ไม่เรียกว่าเถาดอก เราจะเด็ด ขาเข้าไว้เนาะเราไม่เอาไปหมดดอกเอาขาเข้าไว้เอาไว้เป็นเชื่อไปหนาต่อนี่เราจะเอาแค่นี้อันนี้ก็โปกไว้ต่อเอาไว้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่อีก อุ้ยได้แล้วทุกคน ผู้เฒ่าเจอเห็ดเถา นี่3 ดอก กำลังน่ารักตะปุตะปิ ไปต่อ มาเดี๋ยวจะพาไปต่ออีก หาต่ออีกก็เด้อ ตรงนี้เรามาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่ง มา อันนี้เป็นป่ายูคาของใครก็ไม่รู้หรอก ที่ถนน มาหาไปเด้อ หาไปเรื่อยๆจนนะ ได้อีกสักขนาดกันนี่ก็ได้แล้วเพราะว่าเราเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ เราไม่ได้แกงแต่เห็ดเอาพอไปเป็นพอเป็นเชื่อว่าได้กินแกงเห็ดนะ พ่อบ้านเห็นบ้างไหม
ยังบ่เห็นหยังเลย
ยังบ่เห็นหยังเลยพ่อบ้านบอก นี่อีกละเจออีกละเจออีกละ แต่อันนี้น่าจะเป็น เห็ดเถาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆมองไม่เห็นหรอกเด้อ
ยังบ่เห็นเลย
ทุกคน นี่มองไม่เห็นเลย
อืม
พี่มันจะถึงเห็ดอยู่เลยนี่แต่อันนี้คือจะรอยเขาเหยียบมุนอุยปุยไว้ <laughs> ก็จะรอยเหยียบก็จะรอยเหยียบมุนอุยปุยอุ้ยเถาด้วยอุ้ยทุกคน รอยเขาเหยียบจริงๆเลยเนี่ยพูดนะเกาะเถาด้วยเออไม่เอาดอกเนาะอันนี้เนาะ เนาะตาเนาะ
อืม
กินไม่ได้ดอกรอยเขาเหยียบด้วยเลยเนี่ย โอ้ยเสียดายเกิน เอาไว้ให้เขาออกอีก ปิดไว้ก่อน เอาไว้ให้เขาออกอีกโอ้ย มีคนลอยคนมาหาคือสิ บ่ได้ดอกทุกคนคือสิมีแค่นี้แหละ เพราะว่าลอยเขาหาไปหมาดๆโดนเหยียบด้วย มาเจอเห็ดเถา <laughs> เออ หักกินเนาะ เนี่ยรอยเขาเขี่ยเนี่ย มีคนมาหาคือกันเพราะว่ามันอยู่ติดถนนเนาะนี่เขาง่ายออกง่ายนี่ถนนอยู่ตรงนี้ ทิศทางเขาทางออก น้อยที่จะเหลือจากตาเขาเนาะเขาก็เขี่ยคือเรานี่แหละเวลาหานะ เขี่ยไปคุยไปรอยเขี่ยเต็มเลย มีทั้งรอยเก่าแล้วก็รอยใหม่ <laughs> จะเข้ากันกี่คนเราบอกนี่ ก็สิบ่มีแล้วแหละคือสิหมดละมั้ง หาไปเรื่อยๆก็ดูเผื่อหมานอีกเผื่อฟลุก ที่จะได้อยู่3 ดอกนี่ดอกมั้งทุกคนเลย ดูรอยเขาเขี่ย จะ เละเทะเลอะเทอะกัน อันนี้เขาผึ่งน่าจะผึ่งออกที่แรกเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกเรื่อยๆบ่อยๆน่ะ ดอกน้อยๆเขาก็ออกเขาก็ไม่ต้องเขี่ยนะมันก็จะมองเห็นอยู่แต่อันนี้น่าจะ เพิ่งจะออก พากันเขี่ยซะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เลยเนาะจ้าเนาะเพราะว่าคือจะไม่ได้อีกดอกวนไปหลายรอบแล้วหมดแล้วแต่3 ดอกเอาแหละสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ไปไปไป กลับบ้านแล้วจ้า